อยากกินเยลลี่อย่างแพรวแล้วก็อยากกินมะม่วง
สวัสดี Socialcam
สวัสดีค่ะ
น้ำปลาหวาน
บอกน้องดิ
แล้วก็อยากกิน
วันนี้เรารักน้องนะ
วันนี้วันอะไร
ไม่เอาน่าเกลียดทุเรศ
ใช่
ไม่น่าเกลียดเลย
ทุลัง
วันนี้เรารับ
น่าเกลียด
ไม่น่าเกลียด
น้องอ่ะ
แล้วก็อยาก
เรา
เรารัก
กิน
มีนี่
น้องมากเลยนะ
อยากได้ลายเซ็นพี่ไหมล่ะ
นี่คืออะไร
เราซื้อ
เออไปซื้อมะม่วงน้ำปลาหวานให้
นี่คืออะไร
ลูกอมให้น้องนะ
พี่ก่อนนะ ทุเรศนะอุบาทไม่ชอบ
แกถ้าน้องรักเราจริงเว้ยมันก็ต้องอย่างนั้นอ่ะ
ให้ยังไงให้ยังไง
ให้ทุกคนอันนึงรักน้องมากเลยเห็นไหม
รักพี่เปล่า ไม่มีคนส่งข้อความมาหาค่ะ
ไม่มีเงินซื้อหรือยังไง
รักไง รักไหม
ไม่รัก
รัก
รัก
รักที่สุด
รักน้อง
ไม่รัก
โบ
ส้มที่ชาร์จแบต
เนี่ย
iPhone 5 มาปะ
โบเบลเลอร์เลย มีของมาฝากน้องด้วยแหละ
นี่ไง
มุกใหม่แล้วล่ะหลับมุกแล้ว
ไปเร็วไปเร็วเร็ว
เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูกัน
ไม่เห็นผมหา
ไปทำอะไร
ลืมตาทำไมคะ
มาด้า
หลับตา
พอแล้ว
ลืมตาค่ะ